อยากให้ท่านพระอาจารย์เล่าถึงประสบการณ์เอ่อเรื่องราวของท่านอาจารย์ตั้งแต่ตอนเป็นโยมผ้าขาวครับแล้วก็ออกบวชแล้วก็เฮ็ดจั่งใดคือได้มาสร้างวัดอยู่นี่ครับ
อืม ถ้าว่าเป็นผ้าขาวเนาะ จริงๆแล้วของผ้าขาวนี่เราก็ไปอยู่ตามวัดตามวา อ่า วัดใดเพิ่นที่ อั่น เขียนอั่นภาพฝาผนังเขียนนั่นเขียนนี่เราก็ไปช่วยเพิ่นเฮ็ด ไปช่วยเพิ่นเขียนมีเวลา เราก็ไปแสวงหาปฏิบัติธรรมไปแต่ละหม้องเนาะ ไปแต่ละหม้องแต่ละที่ กลับมาอันใดงานอันใดบ่ทันแล้วเราก็ไปเฮ็ด บางหม้องก็บ่แล้วบ่ได้มีแต่ไปกับไป
ครับ
ใจมันอยากไป มันอยากแสวงหาแม่นบ่ ก็ไปสารพัด เออ ไปสารพัด เพราะว่าช่วงเป็นผ้าขาวนี่มันก็ไปง่ายมาง่ายเนาะ อืม ไปง่ายมาง่าย แต่ว่าไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะเอาเว้าง่ายซะ แต่ว่า อั่นหม้องใดที่ เพิ่น อั่นว่าเราให้ไปช่วยเขียนภาพหม้องหั้นหม้องนี้ เวลาเราไปอยู่วัดหั้นวัดนี้นะ เราไปช่วยเพิ่นก็กลับมาไปช่วยเพิ่น
ครับ
แล้วแหน่บ่แล้วแหน่เดะ เพราะว่าเรามีแต่ไป เรามักเดินทาง มักไปว่าซั่นเถาะ ไป ไปฝึกไปปฏิบัติไปเรียนรู้เอา อืม นี่ล่ะก็ที่รู้จักครูบาอาจารย์ต่างๆยุคสมัยนั้น
อืม
เออ เพราะว่ามันนี่มัน อ่า อยากไปเรียนอยู่กรุงเทพ อืม สมัยนั้นอยากไปเรียนอยู่กรุงเทพ เออ ก็ไปสอบได้สอบติดไปก็อยากไปเรียน บัดนี้ก็ อ่า หลวงลุง อ่า ก็ไปเป็นพระครูอยู่พู้น แล้วก็ไปเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่พู้นซะ ก็ถือว่าไปเป็นพระผู้ใหญ่อยู่ในเขตนั้น
ครับ
เนาะ เออ บัดเรียนสอบได้แล้วคัน อยากหาที่พักแม่นบ่ ตามประสาเด็กน้อยบ้านนอกแม่นบ่
ครับ
<laughs> อยากหาหม้องพักหม้องเซา อืม ก็ไปขอพัก อั่น เด็กน้อยบ้านนอกเข้าในเมืองใหม่ เออ รถมัน มัน มันไปแล้วก็จอดไปแล้วก็จอดมันก็เมารถแม่นบ่
ครับ
อ่า เด็กน้อยบ้านนอกน่ะ เมารถเมาควันรถบ่เคยพ้อซั้นเดะ
อืม
ทั้งควันรถทั้งเมารถ มันก็ฮากตัวฮากแตกฮากแตนพู้นแหล้วเนาะ เมื่อยล้าพร้อมไปก็บ่ได้ไป
ครับ
อ่า ให้ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าอำนวยความสะดวกให้เรา เออ อั่น ไปก็ไปนั่ง เออ ไปนั่งพอเพิ่นสิเว้านำก็โดนเติบ ก็เลยว่า โอ้ บ่ได้ดอกว่าซั้นว่า หม้องพ้อหม้องพักนี่ก็ เห็นโยมแม่แล้วก็เกิดความ สงสารเกิดความเหลือโตนเลา เนาะ เมื่อยพากันมาแต่กาฬสินธุ์ว่าสิไปเรียนกรุงเทพ อืม หาญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็บ่ อั่น ต้อนรับ เออ เกิดความสลดสังเวชขึ้นมา เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาซั้นเดะบัดนี้ กลับมา อืม กลับมา อืม ก็มาตระเวนตามวัดนั้นวัดนี้นั่นล่ะ เออ ก็ไปช่วยเพิ่นเขียนภาพฝาผนังแหน่ ไปปฏิบัติธรรมไปก็ไป ก็จนได้ไปรู้ไปเรียนในสายต่างๆแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็เป็นผ้าขาวบัดนี้ ก็ไปล่องไปสารพัดอีกแล้วบัดนี้ นั่นล่ะ
อืม
ตอนท้ายๆนี่ก็ไปวกมา อ่า ร้อยเอ็ดสารคาม
ครับ
อืม ก็ไปหาเรียนรู้ มันก็ส่ำนี้ล่ะ มันบ่ได้มีหยังหลาย
อืม
เพราะว่าสมัยนั้นก็ตระเวนสักเป็นอาจารย์สักนำแม่นบ่
โอ้
ก็สักไปให้ลูกศิษย์ไป เออ สมัยนั้นก็สร้างวัตถุมงคลไปเฮ็ดไปนั่นล่ะตามประสา
ครับ
อั่น อันฮ้อนวิชาสมัยใหม่นั่นล่ะ
อืม
เออ เรียนใหม่ใหม่ฮ้อนใหม่ใหม่สมัยเป็นหนุ่ม
อืม ตอน ตอน ตอนที่เป็นฆราวาสนี่ก็เรียนมาจากหลาย ๆ ครูบาอาจารย์อยู่บ่ครับ
อืมอืม
โอ้ ก็เลยคล้าย ๆ ว่าร้อนวิชา อยาก อยากสงเคราะห์อยาก
เออมันร้อน <laughs> มันใหม่
อยากช่วยผู้คน
เราไปหม้องหั้นมันก็ถูก
อืม
อันเป็นพ้อเขาถูกนั่นถูกนี่แหน่เนาะ
ครับ
เออ ไปใหม่ใหม่บ่มีหยังเดะ เอาแต่จิตแต่ใจไปเดะ
อืม
เออ บัดนี้มันไปหม้องหั้นหม้องนี้หลายเข้าเดะ หม้องหั้นก็ผีเข้าเจ้าสูน หม้องหั้นก็ถูกนั่นมาเป็นนั่นมาเป็นนี่มาซั้นเดะบัดนี้ อ้าว
ครับ
ถ้าเราไปแต่ตัวจั่งซี้บ่มีความรู้บ่มีหยังนี่ มันบ่มีหยังช่วยเขาได้ตั่วนี่ คันซั้นน่ะว่าแม่นบ่
ครับ
มันบ่มีหยังช่วยเขาได้เลยนี่ มันก็ต้องศึกษา มันก็ต้องแสวงหา มันก็ต้องเรียนรู้บัดนี้ หนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า เรียนหลายเข้าหลายเข้า มันก็ร้อนตั่วแม่นบ่
ครับ
เออ มันก็อยากลองอยากเฮ็ด มันก็ต้องเฮ็ดวัตถุมงคลเฮ็ดหยังออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาไปนั่นน่ะ
อื
ก็ได้ออกมาเป็นผ้าขาวหลายอย่าง
ม ครับผม
สร้างมาหลายอย่างเว้าง่ายง่ายซะ เออ ตั้งแต่เป็นผ้าขาวนี่
อืม ครับ
สร้างหลายอย่างเดินมาหลายที่ ก็สารพัด เออ เว้าง่ายง่ายก็สารพัด
ครับ
อืม นั่นล่ะ ช่วงนั้นก็ไปเนาะ สารพัดเลยล่ะ ช่วงเป็นผ้าขาวนี่
ครับ กับ กับหลวงพ่อ เอ่อ คำมานี่รู้จักเลาตั้งแต่เป็นฆราวาสบ่ครับอ๋อ
แม่นแม่น ไปมาหาตั้งแต่ พระอาจารย์นี่ลูกศิษย์เลานี่ พระอาจารย์นี่สิเป็นอาจารย์หรือพระรูปสุดท้ายมั้ง
อ๋อ ยุคสุดท้ายของเลา
ที่ ที่ ที่บวชเป็นพระ
อ๋อครับ
อืม เออ ที่บวชเป็นพระนี่ จนเลา จนเลาได้ให้เห็นพระอาจารย์บวชพระก่อน จนเลา
อืมอ๋อ
เลาป่วยนี่เลาได้นอนเลาเห็นเลาน้ำตาไหลออกมาเลยนะ
โอ้เพิ่นปิตินำครับ
เออก็เกิด เกิดความปีติ เราก็เกิดความอิ่มเอิบว่า
อืม
มาทันเพิ่นอยู่จั่งซี้นะ
ครับ
เออนั่นล่ะ
แต่นี่ เหตุที่อาจารย์ต้องมาสร้างวัดอยู่นี่เพราะอิหยังครับ เพราะว่าวัดนี่มันตามที่ได้ข่าวนี่มันเป็นแบบ แบบที่เป็น เป็นโคลง เอ้ เป็น เป็นโคลนเป็นตมครับ เป็นหนองน้ำไปจั่งซั้นน่ะ
อือ ๆ ๆ
เลยอยากรู้ว่า
อันนี้นี่ครั้งแรกนี่เพิ่น เพิ่นถวายที่สร้างวัดนครศรีธรรมราชมา
ครับ
แล้วก็มา อ่า ด่านมะขามเตี้ยบ่
ครับ
กาญจนบุรี มาหนองบัวแดงชัยภูมิ
ครับ
จนได้มานี่
ครับ
ก็ความไปดู๋นะ ไปดู๋ไปไกลอยู่บ่ติดบ้านติดเรือน อ่ากลับมาหนึ่งโยมแม่ก็เริ่มเฒ่าแม่นบ่
ครับ
เออโยมแม่ก็เริ่มเฒ่าอยู่ผู้เดียวอืมบัดที่ตรงนี้มันก็คันเจ้าก็มาหลอยตัดไม้ใหญ่เออโยมแม่ก็สิบ่ไหวเดะมาเบิ่งมาแยงนี่อ่าแต่กี้มันต้นไม้ใหญ่บัดนี้เขาเจ้าก็หลอยตัดขายตัดหยังหมดน่ะนะ
ครับ
อืมกลับมาแล้วก็เกิดความเสียดายป่าไม้เสียดายต้นไม้ขึ้นมาบ้านนี้ก็แบ่งบ้านเฮานี่เอิ้นแบ่งมูลแบ่งมั่งกันแบ่งที่แบ่งทางกันอืมบ้านนี้พออั่นแบ่งออกมาออกมาหมู่น้องได้จั่งซี้เจ้าของได้จั่งซี้เจ้าของก็จักสิเฮ็ดเกิดประโยชน์อิหยังหั้นนะเพราะว่ามีแต่ไปกับไปก็เลยวะโยมแม่ก็เฒ่าแล้วไปก็ไปหลายปีแล้วเป็นยี่สิบกว่าปีพู้นนะ
ครับ
เออไปออกจากนี่ไป
อืม
เออบ้านนี้กลับมาก็เลยเอ้าสร้างมันอยู่นี่ล่ะทั้งทั้งอั่นตอนเอามาเบิ่งนี่พ่อคำเลาก็เลาก็มาถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ
ครับ
ก็ได้ยินพ่อเพิ่นบอกจั่งซั้นก็ตัดสินใจมาสร้างอยู่นี่นั่นล่ะ
อืม
อืมถมที่ถมทางนะจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจั่งซี้
โอ้ท่านพระอาจารย์เฮ็ด ตามที่ผมดูข้อมูลมานี่ ท่านพระอาจารย์เฮ็ดผู้เดียวตั้งแต่
อืม
ถมดิน ถมหินถมทราย
อืม
ปลูกต้นไม้เองทุกอย่าง
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยผู้เดียวมา
นั่นแหละครับผมเห็นแล้ว ปะไอ้บรรทัดนี้ผมนับถือหลาย
เออ
เว้าง่ายว่า
เริ่มแรกเฮ็ดผู้เดียวมาจั่งนี้ล่ะ
รัก สร้างแต่จากเป็นขี้ตมอะ เว้าง่ายวัดเป็นขี้ตม
อืม
เป็นโคก
มันเป็นสาเป็นคลอง
เป็นเป็นสระ ครับ
เป็นสาเป็นคลองเป็นไร่นา
อืม
พระอาจารย์บอกว่าคณะลูกศิษย์ชุดชุดแรกพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์จะถมดินจากนี่เขาฮ้องโอ้ยแล้วเขาบ่มาเลยถิ่มพระอาจารย์เลยถิ่มพระอาจารย์ไว้ผู้เดียวพระอาจารย์ก็ปักกลดอยู่ในพุ่นแม่นบ่
โอ้ ครับ
บัดนี้เขาถิ่มพระอาจารย์ไว้ผู้เดียวแล้วพระอาจารย์ก็ก็จำเป็นต้องเฮ็ดล่ะบัดนี้
อื
เออบ่เฮ็ดก็บ่ได้แล้วพระอาจารย์ได้ปักกลดแล้ว
ม <chuckles>
เออ
ที่ ที่จักไร่ครับ ที่ ที่
สิบกว่าไร่นี่
เป็น เป็นของโยมแม่บ่ครับ
อาๆๆของโยมแม่นี่สิบกว่าไร่
ได้ได้ซื้อตืมบ่ครับ ได้ซื้อเพิ่มบ่ครับ
มีแต่มีแต่ถวาย
โอ้ ญาติโยมเพิ่นศรัทธา
อ่าอยากซื้อเติมอยู่แต่เพิ่นหม้องบ่ทันได้ขายก็บ่ทันขายแต่ส่วนมากเพิ่นเริ่มถวายถวายขยายออกนะ
อื ม
เออเริ่มถวายขยาย
ครับปัจปัจจุบันนี้พื้นที่ประมาณคร่าว ๆ เท่าไรครับ ประมาณ
นี่ล่ะก็สิบกว่าไร่นี่ล่ะประมาณสิบกว่าสิบกว่าไร่นี่ล่ะ
โอ้ ท่านก็อยู่นี่ประมาณ สิบ ปีแล้วมั้งครับ
สิบปี
โอ้ สิบ ปีก็คือให้คนรู้จัก แต่คนในใน
เพิ่งรู้จักปีนี้ซะ
อา อา ผมก็ว่า ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อเสียงอาจารย์ปีนี้ แสดงว่าคนก่อนหน้านี้ก็เป็นพวกไทบ้าน
เออ
พวก หรือว่าอาจารย์ก็บ่ได้สุงสิงกับผู้ใด
บ่
สิปฏิบัติอยู่นี่ผู้เดียวเลย
บ่ไทบ้านก็บ่รู้จัก
อืม
เอาไทบ้านนี่รู้จักแต่ไปบิณฑบาตกิจนิมนต์ก็บ่รับ
อืม
อืมกิจนิมนต์
เอาง่ายง่ายแต่ป้ายวัดก็บ่มี
บ่ให้เฮ็ดป้าย
ขนาดจี พี เอส ปักมาแท้ ๆ นี่ ขนาดผมปักมาปั๊บนี่ มันยังบอกให้เลยไปอีกอยู่ <chuckles> แต่ว่าผมจำทางได้ผมก็เลยเข้ามา
เออป้ายมื้อ มื้อวานทั้งมาจากอั่นสุรินทร์มาจากขอนแก่นมาจากหยังก็หลงทางกันระนาว
หลง ขนาดปัก จี พี เอส มาก็ยังหลงแปลกอยู่
เออหลง เพราะว่าบ่ให้บ่ให้ขึ้นป้ายบ่ให้ติดป้ายบ่ให้ประกาศบ่หยังจักแนว
อืม อืม
จนเดี๋ยวนี้ก็บ่ให้ขึ้นป้าย
ถ้าคนบ่เคยมานี่จั่งใดก็มาบ่มาหลงครับ
หลง เออหลง
แต่ตอนแรกผมมาครั้งแรกผมวนหน้า วนหลังจน
อืม
จนท้อใจ โอ้ บ่มาสิบ่มาดอก
หลงเพราะว่าอั่นมานี่ก็พอ เรามาอยู่นี่ประมาณสามปี คณะลูกศิษย์เขาตามหากันเนาะ เขาก็รู้ว่าเรามาอยู่เป็นกิจจลักษณะ
อืม
เออ มาอยู่สร้างอยู่นี่แล้วก็โหมกันมา ทยอยโหมกันมา ทยอยพากันมา อืม นั่นล่ะ มันก็เลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมันก็เลยจำเป็นได้เริ่มสร้างเริ่มเฮ็ดขึ้นมา อืม
อืม
แต่ของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ยังติดป่าติดดงติดภู
ครับ
เรื่องของเรื่องพระอาจารย์ก็เลยเอาต้นไม้มาก่อนปลูกต้นไม้มันเป็นร่มเป็นเงามาก่อน
อืม โอ้ แต่นี้ได้ข่าวว่าต้นไม้แต่ละต้นนี่ก็ประวัติบ่ธรรมดา
อืม ก็นั่นล่ะก็ไปหาแนวซั้นล่ะ เพราะว่าก็อยากเรา
ไม้มีคนผูกคอตายแหน่ ไม้หินเฮี้ยน ไม้
เออ ไปหา
ไม้อาถรรพ์
หามาอั่นไทบ้านเขาเจ้าย้าน ไทบ้านเขาเจ้าย้าน ย้านแล้วก็ไปเอาออกมาเนาะ คันไปเอาออกมาก็เสี่ยงเบิ่งว่ามันสิติดบ่ติด
ครับ อื
เออก็เบิ่งว่ามันติด
ม
เออ ติดก็ดีไปซั้นดอกว่า เออ นั่นล่ะ
ครับ แล้วนี่จากวัดจากเป็น เป็น เป็น เป็นหนองก็เลยเป็นป่า เป็น เป็นเป็นโคกไปเลยติหนิ
อืม แม่นก็เลยเป็นเนิน เพราะว่าอาจสิกำมะลาไสยเรานี่อาจสิหม้องนี้อาจสิเนินสูงกว่าหมู่ล่ะ
อืม
มันเป็นหลังเต่าเดะ มันเป็นนูนหลังเต่าขึ้นมา
อ๋อ ครับ
หลังเต่าเอนไป
เหตุเหตุที่ ที่ได้ชื่อว่าวัดป่าโสกเทพสถิต มัน มันที่มาที่ไปจั่งใดครับ
ว่าป่าโศกมันเป็นหนองโศกเก่า
อื
อ่า ด้านหน้าน่ะมันเป็นหนองโศกเก่า
ม ครับ
อ่า หนองโศกเก่า แต่กี้มันบ่เป็นจั่งซี้เดะ แต่กี้มันเป็น โอ้ มันเป็นหนองเป็นตาย้าน
ครับ
เป็นหนองเป็นตาย้านเลยแต่กี้เป็นหนองให้ว่าคนแทบสิบ่อยากเข้ามาพู้นน่ะ มันเป็นตาย้าน
ครับผม
มันเป็นเนินเก่า มันเหี้ยนอยู่เนี่ย
อืม
มันเหี้ยนเก่าอยู่แล้ว มันเป็นตาย้านอยู่แล้วอะนะ
อืมอือ ๆ ครับ
น้อยคนเนาะสิเข้ามา เขาเจ้าสิบ่เข้าขึ้นมาป่านี่ เขาเจ้าสิอ้อมนานี่ เขาเจ้าสิอ้อมไปพู้นอ้อมไปพู้น สิบ่ตัดผ่านมัน
ครับ
อันนี้เพิ่นมาตัดผ่านตอนพระอาจารย์มาอยู่นั่น อืม
ครับผม
มันเป็นหนองโศกเก่า เพิ่นเอิ้นหนองโศก หนองโศก คำว่าโศกเนี่ยเนาะ อันถ้าว่าเข้าใจง่ายๆ อันหม้องเที่ยวทาง เที่ยวทางเป็นโศก เออแต่ว่าถ้าเราแปล
อืม
ถ้าเราแปลเนี่ยมันเป็นโฉลก
อืม
โฉลกคือการดูลักษณะ อ่า เพิ่นอาจสิว่าทำนอง สม อ่า สมัยก่อนเพิ่นอาจสิว่าดูพื้นที่ดูลักษณะพื้นที่ดูโฉลกดูโศกดูอันนี้นะ
ครับผม
ว่ามันเหมาะแก่การสร้างบ้านสร้างเรือนบ่จั่งซี้นะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยบ่ เหมาะแก่การทำมาหากินบ่จั่งซี้นะนี่คือคำว่าโศก
ครับผม
บ่แม่น บ่แม่นโศกหรือโศกาที่ว่าเศร้าโศกเดะอั่นคนสิตีความหมายผิดหลายเดะ
อื ม อืม
เนี่ยคำว่าโศกเนี่ย มันเป็นที่ที่เหมาะสม มันเป็นทำเลที่ดีงามจั่งซี้ การดูคือดูโฉลกดูโศกคนเนี่ย
อืม ครับ
นั่นล่ะ อ่า ความหมายเป็นจั่งซั้น อ่า หม้องนี้ก็หนองโศกเนี่ยก็คือเฮ็ดหนอง เมื่อก่อนบ่เป็นหนองที่อันนี้เขาขุดใหม่
ครับ
เมื่อก่อนเป็นหนอง โอ้ เป็นตาย้าน มันเป็นเวิ้งเป็นตาย้านเลย
อื ม
คำว่าโศกนี่
ครับ
ให้ว่าบ่มีผู้ใดเข้ามา สมัยก่อนนี่น้อยมากเลยล่ะอืม
ครับ
น้อยมาก เออบ้าน
แล้วคำแล้วคำว่าเทพสถิตล่ะครับ ตอนนี้
มันเป็นตาย้านก็อันเทพสถิตนี่ก็นี่ล่ะ ก็ญ้อนว่าสายของเรามันมา ญ้อนเทพญ้อนเทวดาญ้อนหยังนี่ล่ะ คือพระอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย เขาเจ้าบ่อยากซอยเนาะเอาเว้าง่ายๆซะเนาะ
ครับ
เขาเจ้าบ่อยากให้เฮ็ดซะบางคนบ่อยากให้เฮ็ดเออบ่อยากให้เฮ็ดบ่อยากซอยอืมบาดนี้ก็เจ้าของนี่เฮ็ดผู้เดียว
ครับ
รถดินคันใดมาก็ต้องเอาบักจกเอาบักจกไปเกี่ยผู้เดียวรถไถก็บ่ให้มาเด้เขาบ่เขาเจ้าบ่ให้มารถไถบ่ให้มาเกรดให้เด้สมัยนั้น
อ๋อ เขาบ่อยากมาช่วย บ่อยากมาให้สร้าง
บ่บ่อยากให้เฮ็ดให้เลย
ครับ
เออดินคันใดมาก็บักแบกบักจกไปสะเองสะเองมือแตกหมดจังว่าฝนตกมาแต่แต่เฮ็ดบ่ทันฝนตกแลเป็นตาหน่ายล่ะบัดนี้
อืม อ้าว คือบ่เอาเงินจ้างเขาครับ
จ้างอยู่เขาบ่มาก็ยังว่า
โอ้ จ้างก็ยังบ่มาอีก <laughs> น่าเหลือโตนแท้
<laughs> จ้างเขาก็บ่มา
อืม เออ
ก็ต้องไปแบกบักจกมันสิขวางทางแม่นบ่
ครับผม
มันสิขวางทางเที่ยวไร่เที่ยวนาเพิ่นบัดนี้
อ๋อ
จ้างเขาก็บ่มาให้เขาบ่อยากให้ให้เฮ็ดแต่สมัยแรกเออคันใดมาก็ถมก็แดดก็ร้อนเนาะมันบ่มีต้นไม้แม่นบ่เราก็แบกบักจกผ้าโขมหัวแบกบักจกซะโอ้ดำแหล่หมดอะสมัยก่อนมือก็แตกเพราะมือเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดบ่ง่าย
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
หนีลูกศิษย์ลูกหามาบวชมาเฮ็ดมาสร้างวัด
อืม
อืมขอมหัวมาโอ้แดดสมัยก่อนนี่แดดมากแดดจนจนเอาต้นไม้มาปลูกก่อนน่ะมันแดดหลายมันร้อน
ครับ ครับ
เออบาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ปวดนอนกลางคืนนี่สิจำวัดนี่กระดูกกระเดี่ยวพลิกไปไสนี่มันกระดูกสิหลุดๆๆๆไปจั่งซี้น่ะปวดปวดแรงโอ้บัดนี้มือกำบักจกกำมีดอยู่จั่งซี้มันได้แกะออกแหมกำเข้าบ่ได้ถ้ากำเข้าปั๊บเนี่ยมันสิอยู่เลย
ครับ ครับ
บัดอยู่เลยต้องแกะมือออก <laughs> ต้องแกะมือออกจั่งซี้เดะ
ครับ
อืมมันก็เลยได้กำเข้าอยู่จั่งซี้เออสมัยนั้นมันปวดคักหลาย
อืม ครับ
อืมปวดคักหลายบาดนี้เวลานอนจำวัดกลางคืนเนี่ยที่พลิกซ้ายพลิกขวานี่กระดูกกระเดี่ยวนี่โอ้ยว่ามันสิหลุดออกมาเป็นท่อนๆอันหมู่ญาติพี่น้องหมู่ป้านี่ได้ให้นำซุมื้ออันโยมแม่ได้ให้นำซุมื้ออยู่ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเรือนมีอยู่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นว่าบ่ไปอยู่
อืม
อ่าที่ก็มีอยู่มีกินก็บ่ไปเฮ็ด
อืม
เรือนมีอยู่ก็บ่ไปอยู่เพิ่นว่าเรามาอยู่ระกำลำบากบัดนี้อยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดช่วยอีกบัดนี้เออก็เฮ็ดเอาผู้เดียวบัดนี้บ่เคยกินยาก็ต้องกินยาเออบ่เคยกินยาก็ต้องกินยาบ่รู้จักยาคลายเส้นก็กินยาคลายเส้น
อืม
บ่รู้จักยาเลือดก็กินยาเลือดสมัยนั้นอืมตื่นขึ้นมาก็สิลุกขึ้นมาได้บิณฑบาตโอ้ปวดปวดมากเลยนั่นล่ะเพิ่นก็เลยได้ซื้อยาหมู่นี้มาให้บาดนี้มันมีอยู่คืนหนึ่งคืนหนึ่งก็จำวัดปกตินี่ล่ะเดือนมันหงายมันจำบ่ลืมล่ะเดือนหงายมากเลยอืมเสียงขุดบักจกซั่นเด้เสียงเอาบักจกมาขุดดินซั่นเด้จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ดีใจคนมาซอยแต่ดึก
อืม
มีคนมาซอยแต่ดีใจว่าซั่นว่าป๊าดผู้ใดอยากเห็นหน้าว่าซั่นว่าเออมาซอยแต่ดึกแต่คือบ่บอกบ่กล่าวบ่เว้าจั่งใดดึกๆมานี่คือมันมีเวลาว่างมาซอยเราปานนั้นเปิดประตูออกว่ะเออเปิดประตูออกไฟส่องเบิ่งเฮ้ย บักจกคืออยู่คือเก่าอยู่ซั้นเดะ
อืม
เอ้าบ่เสียงว่าหั้นมาบ่แม่นดอกเว้ยเสียงเราบ่ได้เพี้ยนมันอยู่นี่อยู่นี่นึงใกล้ๆนี่บักจกก็อยู่กองนี่มันมีกองดินแม่นบ่เราเฮ็ดบ่แล้วมันก็สิมีกองดินเนินกองดินอืม
ครับ อืม
บาดนี้ก็เข้ามาอีกเอะใจเดะบาดนี้ก็เลยกำไฟฉายไว้ถ้าแง้มเบิ่งช่องมันแตกถ้าเสียงอีกเนี่ยเราสิเปิดพรวดออกไปไฟส่องเลยบัดนี้
อืม
ดังอีกดังอีกบัดนี้ขุดบักจกอีกจึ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 กเอาขุดดินนี่ล่ะลากแคกคากแคกนี่เด้
อืม
ขุดแล้วลากออกลากดินโอ๊ยเอ้อว่ะเปิดพรวดไฟส่องแล้วบ่มีอีกบักจกไว้ก็คือเก่าก็เลยมานั่งคิดว่าเออนี่ถ้าเราตั้งใจมั่นเฮ็ดความดีความงามนี่คนบ่เห็นผีสางเทวดาก็เห็นเด้อคนบ่ช่วยผีสางเทวดาก็อยากช่วยเด้อ
อืม ครับ
คนบ่อยากได้บุญผีสางเทวดาเพิ่นก็อยากร่วมบุญนำเราเด้อ
ครับ
ก็ได้กำลังจิตกำลังใจขึ้นมาเด้นั่นล่ะเทพสถิตก็เลยมาแต่นั้นมานี่
อื ม โอ
ก็เลยก็เลย้เทพสถิตมาแต่นั้นมาเพราะว่าอันเพิ่นว่าแต่กี้มันได้ยินแต่ชาวบ้านไทบ้านเพิ่นว่ามื้อดีคืนดีแสงนี่มันสิเป็นลูกแก้วขึ้นมาเนาะลูกแก้วที่ขึ้นมาเออเพิ่นว่าเพิ่นเว้าแล้วก็อันมื้อดีคืนดีแสงนี่อยู่นี่สิสว่างวาบเลยล่ะอืม
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าก็ญ้อนว่าอันเพิ่นเว้าเด้
ครับ
คนคนคนผู้บ่บ่บ่อยากให้เราซะไปเฮ็ดโลดว่าซั่นว่าไปเฮ็ดอยู่นั่นเดี๋ยวมันก็ตายว่าซั่นว่า
อืม อืม
อืมไปเฮ็ดโลดว่าซั่นว่าเดี๋ยวมันก็ตายว่าซั่นมันร้ายว่าซั่นว่าเอออันอันแต่ว่าผู้ผู้เว้านั่นเพิ่นไปแล้วล่ะ
<chuckles>
ผู้เว้าเพิ่นไปก่อนนั่นล่ะ
ครับ
เออเราก็เลยว่ามันสิมาร้ายจั่งใดว่าซั่นว่าเราสิมาสร้างวัดสร้างวาแต่มันสิบ่เอาบุญนำเราซั้นติซั้นดอกว่าอืมก็ได้เฮ็ดมาอยู่เท่าซุมื้อนี้ล่ะแล้วล่ะ
อืม นี่ครับ
บัดนี้ก็เลยได้ได้กำลังใจจากเทพจากเทวดาหรือหรือผีสางหรือจั่งใดก็ช่างอะนะ
ครับ
เออเพราะว่าเพิ่นก็อยากร่วมบุญก็อยากช่วยก็อยากหยังซี้อืมบัดนี้มาอั่นเมื่อยล้าท้อยามใดก็กลางคืนก็นิมิตทุกเทื่อเลยครูบาอาจารย์ก็สิเข้ามาหาทุกเทื่อ
อืม อืม
อืมเข้ามาหาก็สิอบรมก็สิหัวหัวใส่เราแหน่นั่นนะว่าเราท้อนะ
อืม ครับ
ว่าเราถอยนะนี่น่ะมันก็เลยได้กำลังจิตกำลังใจในความ
อืม เดี๋ยวที่ที่ ที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์มา มา มาสื่อ มาสื่อสารนำนี่ เป็น เป็นท่านใดครับ พอบอกได้บ่ครับ
ส่วนมากเนาะส่วนมากเพิ่นมาจากเขมรหลาย
ครับ อ๋อ ครูบาอาจารย์ที่มาจาก
อืม เราบ่บอกว่าผู้ใดดอกเพิ่นสิมาจากเขมรหลาย
อ๋อ อืมยังยังมีชีวิตอยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
เออเพิ่น
หรือว่าเสียแล้ว
ถ้าว่ามีก็มีแหม
อ๋อ
ถ้าว่าบ่มีคือบ่มีแหมอา
อ๋อ ครับ
เจ้าต้องว่าว่าจั่งซี้เดะ
ครับ
อืมเจ้าบอกว่าจั่งซี้เดะ
อืมโอ้ครูบาอาจารย์ก็มา
เพราะว่าเราสิบ่เก็ก
มาให้กำลังใจตลอดอยู่ อื
<laughs> เออเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เชิญเพิ่นมาแต่ว่าเวลาเราท้อเราถอยนี่เราเมื่อยคือใจบ่เอาเดะบางเทื่อน่ะมันผู้เดียวเนาะ
ม อืม แม่นครับครับผม
เพิ่นก็มา กลางคืนก็มาหัวเลยจะปลูกต้นไม้หลาย
ครับ
ปลูกไปปลูกต้นไม้ปลูกให้มันเยอะๆว่าซั่นเด้อ
อืม
มึงจะเอาเวลาไหนไปปฏิบัติธรรมพุ่นเด้ว่ะก็หัวเด้บัดนี้
อืม อื
แล้วก็เมตตาเนาะ
ม ครับ
มันก็เว้าให้เราจั่งซั้นนะเฮ็ดเราเฮ็ดปลูกแต่ต้นไม้เอาจิตเอาใจไปไปใส่แต่ต้นไม้หลายอันบ่มีเวลาฮอดสิไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์จั่งซี้นะเพิ่นก็มาเว้ามาเตือนก็มามาสอนเออสมัยนะก็เป็นปกติปกติ
ครับผม อืม โอ้ อันนี้คือ
มันก็เลยยากที่สิไปเว้าให้ผู้อื่นฟังว่าซั่นไป
ครับโอ้อันนี้คือที่มาที่ไปของวัดโสกเทพสถิต
เออนั่นล่ะ
ครับผม อืม
อืม